ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย
ครับสวัสดีครับ
กลับต้องตาย ด้วยพิษงู
สวัสดีเด้อพี่น้อง อ่า ฉันก็พูดได้ภาษาเดียวนี่แหละภาษาอื่นไม่ค่อยคล่องเนาะ จ้ะ คิดถึงดีใจที่พี่น้องมาหลายคน แล้วก็วันนี้น่ะ มีหลายเรื่องอยู่ในใจแล้วก็อยากจะพูดให้พี่น้องฟังทั้งประเทศเด้อ <laughs> มันมีคนบอกว่าฉันน่ะถูกจ้างถูกจัดตั้งมา เขาโทรมาถามฉันว่าเขาให้เท่าไรวะเหรอฉันละเงืดไอ้พวกนี้มันคิดดูทั่ว แม่มันพอได้จริงๆอ่ะ ฉันจะขอสาบานกับพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หลวงพ่อโสธรแล้วก็คุณแม่ย่าโมบ้านฉัน ว่าถ้าฉันมาขึ้นเวทีนี่โดยมีคนอื่นคิดให้ โดยมีคนอื่นว่าจ้าง ไอ้พวกอัปปลีมูนั่นว่าเขาจ้างฉันว่าเหรอมันเห็นฉันจนมันว่าฉันที่เสียศักดิ์ศรีปะนั่นหรอวะไอ้ขี้คอกมูเนี่ย จ้ะ ฉันขอสาบานว่าถ้าใครว่าจ้างฉันแล้วให้เงินฉันโดยมาคุยกับฉันว่าว่าจ้าง ขอให้ฉันขับรถไปโคราชก็ไปตกเหวตายซะ ไปตีลังกาชนเสาไฟตรงไหนก็ได้ตายโหงตายห่าไปเลยร่างกายฉันก็บริจาคแล้วฉันไม่เสียดายอะไรแล้ว เออฉันบริจาคไว้วันวันพ่อตั้งแต่ปีห้าสามฉันบริจาคไว้ก็ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นพยานฉันเด้อว่าฉันไม่กลัวตายจักเม็ดหนึ่ง สาธุถ้ามันเป็นอย่างนั้นขอให้ฉันรุ่งเรืองเลยให้ฉันต่อสู้เรื่องชาวนาให้สำเร็จพระพี่น้องได้กระตังแล้วให้รัฐบาลระยำเนี่ยมันชิบหายวายวอดไปเลย สาธุก็ฉันด้วย สาธุด้วย มันจะได้ซักซิดพวกเองหลายคนพลังมันมาก ฉันอยากรู้แต่แต่คนทั้งประเทศหกสิบเจ็ดล้านคนเลยอัปรีมุนีมีไม่ถึงห้าแสนทำไมมันเก่งแท้ๆ แม่พอได้ยังวะ เองเป็นชาวนาจนจะตายหาไม่มีเงินติดกระเป๋าพอหมื่น ตอนนี้ไม่มีเลย เอาจ่ายค่ารถเขาเบิ่งอะไรเขาเบิ่งมดตูดแก <laughs> ฉันก็ เราหาว่าโทรมาถามฉันอยู่อย่างนั้นแหละว่าฉันเขาจ้างเท่าไรได้เงินเท่าไรว่าเราไอ้ขี้ข้อมึงไปดูในบัญชีธนาคารกูไม่มีจักบาท ไปสอบได้เลยว่ากูมีธนาคารไหนกูจะให้กระทืบกูตายหนาเวทีเนี่ยเอา แม่มันสำคัญจริงๆฉันสาบานแล้วนะนี่ซักซิดด้วยเพราะว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนดูฉันหมดประเทศ ใช่ไหมล่ะ แกคิดอย่างฉันไหมล่ะ นั่นเด้ ฉันมาสู่ฉันต้องการให้พี่น้องนะได้กระตังมันจน มึงเข้าใจภาษาว่าจนไหมเฮ้ย มันเจ็บใจหม้อร้องไห้ฉันว่าจะร้องไห้นะวันนี้แต่มันร้องไม่ออกน้ำตามันอยู่ข้างในหมดแห่งเพาะเลย <laughs> แม่มันพอได้กันทั้งประเทศมันรวยจะตายแล้วมันจะหาไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มันอะไรนักหนาฉันเงือดใจ มันกินตะนี่ไปสามชั่วโคตรมันยังไม่หมดเลยกระตังมันน่ะนะ มันยังมาหาว่าฉันจัดตั้งอันนู่นคนนี้จ้างคนมามันว่า แม่มึงว่าชาวนาไม่มีศักดิ์ศรีคนจนอย่างกูน่ะเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่เฮ้ย เงินไม่มีจักบาทมันยังหาว่าจัดตั้งไม้นั่นมามึงไปค้นเลยไปบ้านกูนะกูจะบอกก็ได้มีอยู่ตรงไหนในห้องคือรูหนูนี่ <laughs> ทำบ้านไม่เกินหลังละแสนห้ามีกระตังแค่นั้นพี่น้อง ให้ตายเลยถ้าเกินนั้นให้เตะ แม่มันพูดสมุดสมเมนี่พ่อแม่ไม่สั่งสอนฉันละเงือดใจ แม่ บอกว่าภาษาบ้านฉันก็บอกไอ้พวกนี้นาด้านในอย่างคัก จริง เขาว่าอย่างคักนี่คักร้ายเอาอะไรมารวมกันทั้งโลกนี่ก็ไม่คักเท่าไอ้พวกอัปรีมันนี่ มันระยำ มันคิดไปทั่ว แล้ววันนี้มันหลอกคนของฉันไปนู่นสนามบินสุวรรณภูมิจะไปปิดสนามบินกระตังชาวนามันอยู่ในสนามบินนี่ไอ้ขี่ข้อขาว แม่มันคิดได้ยังไง มันหลอกไปถ้าพี่น้องจะติดคุกนะฉันอีบอกเลยไอ้พวกนี้จะสาบมันตกนรกเลย ดีๆว่ามันรู้จักโทรมาถามมันงวกกลับก่อน หันหน้ากลับหมดแล้วไม่ติดคุกดอกพี่น้องฉันนะบ้านโคราชไม่มีติดคุกจักคน มันฉลาดฉลาดคือฉันนี่แหละจบป สี่แต่ฉลาดนะอย่าบอกให้ แม่ มันจ้างเป็นมันพูดไปทั่วเอ็งบอกว่าเอ็งจะพาชาวนามาเรียกร้องเอาเงินเจ้าของคืนมันก็ไม่เชื่อมันว่าจัดตั้ง มันคิดได้แต่ไอแนวชั่วชั่วไอ้อัปรีใหญ่พวกเนี้ย ฉันหมดคำพูดเลยเด้ฉันว่าจะไม่ด่าอะไรรอบนี้ฉันว่าจะไม่ขึ้นเวทีด้วยมันอายเขาเนาะ <laughs> มันอายมีแต่คนเฮฮาโหแต่ว่าจะเขาถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือถ้าเครียดฉันว่าฉันด่ากับฉันก็ขอโทษเด้อ <laughs> มันไม่มีคำจะพูด แม่มันมาพูดซะฉันมีอารมณ์เลยฉันขอขึ้นเวทีเองเลยวันนี้น่ะ ฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้วกลับไม่ได้ย้อนไอ้พวกจังไรหมู่นี่แหละ เดี๋ยวเอาอย่างงี้ฉันจะไม่ให้พวกแกที่นั่งดูทั้งหมดนี่ผิดหวังเลยหน้าดำๆอย่างฉันไอ้ลูกบ้านนอกนี่ละมา ฉันจะไปกลับไประดมเอาชาวนาขึ้นมาให้มากที่สุด เดี๋ยว เดี๋ยวจะเห็นคนหนาบ้านนอกนี่พาพี่น้องเข้ามาฟังเด้อพี่น้องที่ยังไม่กล้ามาที่ยังลบมุมลบหลืบอยู่นะให้ออกมาให้หมด พอยิ่งอยู่นานยิ่งอีนายกคนนี้มันยิ่งโกหกตอแหลไปเรื่อยไปดูมันพูดอ่ะมันหาว่าอะไร หาว่าเองน่ะ ไปลู่กันก็กปปสอะไรประมาณนี้แล้วก็ กีดกันกันแกล้งมันไม่ให้ธนาคารนู่นไม่ให้ธนาคารนี่กู้ป่ะพวกมึงก็มีกระตังเกณฑ์มึงทำไมไม่เอาเงินมึงออกมาไอ้คนคุก จริงไหมทำไมจะต้องไปกู้ธนาคารแสดงว่ามึงหวังโกงประเทศชาติอีกอีกทีนึงไง มันเอามาให้พวกเราแล้วมันก็หนีลิบเพราะว่ามันพิษร้อยแปดพันเรื่องไอ้จังไรมูนี่นะ ใช่ไหมล่ะ ว่าคือฉันไหม ถ้าว่าคือฉันยกนิ้วโป้พร้อมกันเลยมา เออมันต้องอย่างนี้ แม่ฉันโมโหมันอย่างคักเลยเนื้อดิ้นฉันตัวเย็นเชื่อเลยฉันจะเจอมึงเจอไอ้พวกพักมึงนี่กูจะกระทืบแม่มก่อนเลย มันคิดได้ยังไง
อ่าครับอ่าก็ อันนี้ครับ อ่าเป็นแกนนำชาวนาครับ อ่าคุณสุดาวดี หรือเรียกชื่อเล่นสั้นๆกับแพนเค้กครับ
<laughs> โอ้
ขึ้นเวทีสองครั้งดังกว่าแพนเค้กอีกครับ
ค่ะ
อ่าขอเชิญอ่าคุณวีรพล
ที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อนิดนึงนัดพี่น้องก่อน
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณวีรพลพูดบ้างครับนะครับ
ยังยังไม่ได้นัดพี่น้อง
อ่าใช่ใช่ใช่เชิญครับ
บอกบอกไปพี่น้องถ้าคนไหนดูบูสกายเด้อ เดี๋ยวฉันจะกลับไปรวบรวมให้ออกมาอย่าไปลบออกมาทั้งทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยยี่สิบจังหวัดน่ะนะมาสู่เขาเป็นจริงเป็นจังถ้าถ้าแกช้าแกไม่ได้กระตังนะ เออ แล้วอีปูน่ะนะ ไอ้หัวหน้ารัฐบาลนั่นเนี่ยถ้ามึงมีเงินจริงเดี๋ยวกูจะเอาพี่น้องเอาใบประทวนมามึงตั้งโต๊ะซื้อใบประทวนกูนะจะบอกให้ถ้ากูไม่ได้เงินแล้วกูบ้าแน่กูเอามึงตาย อ๋อสวัสดีพี่น้องแค่นี้เดี๋ยวมันหมดเวลากินเวลาก็ไปนาทีนึงเหรอ
ครับขอเชิญคุณวีรพลครับแกนนำบุรีรัมย์ครับชาวนาตัวจริงเสียงจริงนะครับเชิญครับ
เราจะไม่ให้คนในภาคการเกษตรต้องถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วมาทำให้เขาใช้อำนาจที่ว่านี้ไปในทางที่ทำให้ประเทศชาติทั้งหมดต้องเดือดร้อนในปัจจุบันนี้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ชาวนานะครับได้พูดคุยกันทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาในระยะยาวเราคงมวลมหาประชาชนนะครับคงจะต้องร่วมกันหาทางออกในครั้งนี้ร่วมกันครับซึ่งขอใช้เวลากับพี่น้องเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณวีรพลนะครับต่อไปขอเชิญคุณจีรศักดิ์เทศเกิดนะครับเป็นผู้ประสานงานชาวนา จังหวัดเพชรบุรีขอเชิญครับ
อ้าวก็สวัสดีครับ มวลมหาประชาชนที่ปทุมวัน ไม่ต้องแปลกใจครับที่ชาวนาจะพกนกหวีดแล้วก็มีสัญลักษณ์ธงชาติ อยากฝากไปถึงรัฐบาลนะ ถ้ามีตังจ่ายให้ชาวนาเมื่อไหร่จะยอมถอดตอนนี้แหละ กล้าตอบได้ไหมว่ามีตังจ่ายให้ ชาวนาเขาตื่นรู้แล้ว ว่าตอนนี้ ยังไงรัฐบาลก็ไม่มีตังจ่ายชาวนาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ถ้าได้ยิน โปรดจงฟังไว้ เราจะไม่ต่อสู้เพื่อทวงเงินรัฐบาลอย่างเดียว เราจะยกระดับเป็นการขับไล่อย่างชัดเจน และรัฐบาลที่ชอบอ้างว่า ถ้าชาวนามาร่วมต่อสู้กับกปปส จะไม่ได้รับตังค์จะเป็นเรื่องของการเมืองแล้วรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งไหมครับ ชาวนาเลือกมาไหม เพราะฉะนั้น ชาวนาจะมาต่อสู้ในฐานะประชาชนคนไทย รักประเทศไทยร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเอาประเทศไทยขึ้นมาจากรัฐบาล เอาให้มันชัดเจนไปเลย ตอนนี้ ชาวนาทุกจังหวัดทั่วประเทศ ที่มีจิตหัวหัวจิตหัวใจ รักชาติประกาศไปเลยว่า จะมาในฐานะประชาชน มาร่วมต่อสู้กับปปส ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมขับไล่รัฐบาล โดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดเพชรบุรี โปรดรอสัญญาณวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่เอาชัดๆไปเลย ชาวนาทั่วประเทศ เราจะมารวมตัวกัน และเราจะบอกว่าที่ไหนเดี๋ยวรัฐบาลมันรู้ทันแล้วมันหนี มารวมตัวกันและยกระดับอย่างเดียวคือขับไล่นายกโง่ๆลงมาจากเก้าอี้รัฐมนตรีให้ได้ ขอบคุณ
ขอเชิญคุณสมชายครับขอเชิญครับ
ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว มวลมหาประชาชนคือวันนี้ขอพูดภาษาภาคกลางหน่อยเพราะว่าบางคนเขาจะไม่รู้เรื่อง ขอใช้เสียงภาษาเสียงเรื่องของภาษากลางนิดหนึ่งคือผมต้องเสียใจนิดหนึ่งว่าต้องก่อนอื่นต้องขอพูดความในใจว่า ผมได้ก่อตั้งสมาคมเกษตรกรไทยมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นองค์กรเครือข่ายกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ที่ดูแลพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาผู้ยากไร้มาโดยตลอดอุ้มพี่น้องมาโดยตลอดไม่ว่าจะขาดแคลนพันธุ์ข้าวขาดแคลนปุ๋ยได้อุ้มกันมาโดยตลอด แต่วันหนึ่งผมต้องมาเสียใจวันนี้คือพี่น้องเราทำผลผลิตออกมาแล้ว มาขายแล้วถูกรัฐบาลโกง โกงแล้วผมพาพี่น้องเข้ามาอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งวันที่ยี่สิบสี่ ปรากฏว่าไอ้เฮียเสลิมอยู่บำรุงเอา ตำรวจมาปิด หน้าประตูแล้วม็อบเข้าไม่ได้พี่น้องแตกกระจายไปหมดเลย วันนี้อย่าคิดนะบอกว่าขอเวลาอีกเจ็ดวันอีปูมึงจะอยู่ที่ไหนกูจะนำไปเหยียบมึงถึงที่นั่นเลย วันนี้พี่น้องกูจะกินข้าวที่ไหนพี่น้องกูจะเงินที่ไหนมาใช้หนี้มึงคิดดูพวกมึงกระทำระยำขนาดนี้กูรับไม่ได้แล้วพี่น้องชาวนาก็รับไม่ได้คนกรุงเทพก็รับไม่ได้เหมือนกันพี่น้องทุกคนก็บอกว่าคนกรุงเทพจะช่วยเต็มที่ผมขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับขอเมตตาแก่พี่น้องทุกคน คือวันนี้ผมให้พี่น้องเลยบอกว่าไม่เกินสิบวันมึงตายแน่นอนไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปที่นั่น ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขออนุญาตยืนใกล้ๆแพนเค้กนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้แพนเค้กเรตติ้งดีมากครับ ขออาศัยแสงหน่อย พี่น้องครับ พี่น้องชาวนา ที่รักที่เคารพทุกท่านทุกภาคทุกจังหวัด ผมมีข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดี จะเรียนให้ท่านทราบ เงินจำนำข้าวของพี่น้อง มีคนช่วยเหลือเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆผู้ค้า ส่งออกข้าว โรงสี นักวิชาการนัก ทุกธุรกิจทุกอย่าง ยอมช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนา แต่มันติดอยู่นิดเดียวครับ รัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีรักษาการ ไม่สามารถ ที่จะดำเนินการหาเงินมาจ่ายพี่น้องชาวไร่ชาวนาได้ มีทางเดียวครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่เคารพ ถ้าท่านนอนอยู่ที่บ้าน ท่านไม่ได้สตางค์แน่นอน ผมขอยืนยันครับ เวลานี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาเดือดร้อน เงินโครงการรับจำนำข้าวไม่ได้จากรัฐบาลชุดนี้ ขายข้าวก็ไม่ได้ เมื่อวานนี้เปิดโกดังเน่าทั้งโกดังเลยครับข้าว ซ้ำรัฐบาลไม่มีปัญญาที่จะหาเงินเพราะเป็นรัฐบาลรักษาการผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญ ซ้ำแล้ว พี่น้องชาวไร่ชาวนาที่ทำข้าวอยู่ขณะนี้ลงทุนไป ประทบกับภัยหนาวข้าวเสียหาย ขาดทุนยับเยิน ค่าปุ๋ยค่ายา จะกินจะใช้ ก็ไม่มี ซ้ำสองพี่น้องที่เคารพครับวันที่สองมีนานี้ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศปิดประตูแม่น้ำ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกจังหวัดครับผม ไม่มีน้ำทำนาแล้วครับ ความเดือดร้อนมาเยือนพวกท่าน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาลชุดนี้ เงินก็ไม่ได้ ลงทุนใหม่ก็ขาดทุนหมด ซ้ำร้ายยังบีบพวกเราชาวนาทุกวันนี้จนกับจนโจรจนจน คนที่รวยคือนักการเมือง รัฐบาล ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันนี้พี่น้องชาวไร่ชาวนา นำรถอีแตนเข้ามามีนักการเมืองท่านหนึ่งพาไปสนามบินแล้วครับ มันจะพาชาวนาไปทัวร์ต่างประเทศมั้ง หลอกชาวนาไปซะอย่างนั้น บอกให้มารวมกันที่กระทรวงพาณิชย์ ที่สนามม้านางเลิ้งพาเลิศไปสนามบิน มันจะเอาชาวนาไปติดคุกครับ ดูนักการเมืองนะครับนักการเมืองนี้อยู่พรรคบรรหารนะครับ ใครชอบบรรหารไหมครับ ใครเกลียดบรรหาร เลวจริงๆพี่น้องครับ นักการเมืองครับ ต่อไปนี้พวกเราทุกคน ต้องเป็นชุมชนเข้มแข็งขึ้น ในอดีตที่ผ่านมานักการเมืองมาหาเสียงโดยเฉพาะพรรครัฐบาลพวกนี้ เราถ้าจะยืนกุมไข่อย่างเดียวเลย ต่อไปนี้ให้พวกเขาถ้ามาหาเสียงให้เขานั่งพับเพียบข้างหน้าแล้วฟังพวกเราเทศให้เขาฟังมั่ง ทำไมครับ มีประชาธิปไตยมาแปดสิบเอ็ดปีทำไมพวกเรายังจนจน ไม่มีที่แม้จะอยู่ไม่มีที่แม้จะทำนาไม่มีที่จะทำกิน บีบทุกอย่างบีบจนไข่จะปิ้นอยู่เลยเนี่ย พี่น้องชาวนาที่เคารพ ไม่เฉพาะพี่น้องชาวนานะครับ สวนยางพาราก็เดือดร้อน ไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดแม้กระทั่งปาล์มน้ำมันก็เดือดร้อนไปหมด แม้แต่พี่น้องที่ปลูกผัก ก็ขาดทุนป่นปี้ทุกสาขาอาชีพขาดทุนยับเยิน นี่เป็นผลงานการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ มีทางเดียวที่เราจะอยู่ดีกินดี มีทางเดียวที่เราจะได้เงินจำนำข้าว ต้องออกมาขับไล่รัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี พี่น้องที่เคารพครับ ผมขึ้นเวที ทุกครั้ง ผมปราณีรัฐบาลมากผมบอกแล้วอย่าให้เกินวันที่สิบสี่กุมภา วันที่ยี่สิบสี่กุมภานี้ พี่น้องชาวนาทั้งประเทศ รวมกับทุกภาคเกษตรกรทุกสาขาอาชีพ ท่านก็เดือดร้อนไม่แพ้พวกเรา อย่านอนรอชาวนาออกมาอาชีพเดียวเลยครับออกมากันทั้งประเทศเลยครับ มาขับไล่รัฐบาลชุดนี้ พี่น้องที่เคารพครับ ประมาณวันสองวันนี้พี่น้องชาวนา จะไปเยี่ยมกกตครับ จะไปเยี่ยมกกต ให้ท่านประกาศการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะครับท่าน วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ อีกไม่กี่วันข้างหน้า พวกเราจะไปรอคอยยิ่งลักษณ์ที่ปปชครับผม ให้มันรู้แล้วรู้เล็ดกันไปเลย ว่าปปชกับชาวนารวมทั้งมวลมหาประชาชนคนทั้งประเทศใครจะตัดสินนายกเร็วกว่ากัน ถ้าหากปปชยังดื้อดึง หาหลักการ ชาวนาก็ไม่เอาปปชไว้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวันดีเดย์ขับไล่รัฐบาลครับผม ถ้ารัฐบาลชุดนี้ แม้คุณยิ่งลักษณ์ยังอยู่พวกเราเดือดร้อนทั้งประเทศ ถ้าพวกเราอยากอยู่ดีมีสุขในวันข้างหน้าต้องขับไล่มันออกไป
ต้องออกมาต้องออกมาช่วยกัน
มอมพูดไหม ไม่พูด เอาละครับพี่น้องที่เคารพ จากวันนี้เข้มข้น ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม จากวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด เป็นวันตัดสินชะตากรรมของรัฐบาลชุดนี้ ถ้ามันยังอยู่พวกเราเดือดร้อนทั้งประเทศ ถ้าพวกเราอยากสบายอยู่ดีมีสุขขับไล่รัฐบาลชุดนี้ ไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดวันดีเดย์ครับผม ประการสุดท้าย เมื่อสองวันนี้ ผมดูภาพเหตุการณ์สลายการชุมนุม ผมหดหู่หัวใจมาก พี่น้องตำรวจทุกท่านครับ ผมไม่ไม่พูดว่าท่านไม่ใช่คนดี ส่วนมากท่านเป็นคนดี พี่น้องตำรวจทุกหลักครับ หน้าที่กับความถูกต้อง ความยุติธรรม ท่าน ก็มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ ทำไมท่านทำได้ หน้าที่ของท่านเพื่อรับใช้ทรราชรับใช้คนโกงชาติโกงเมืองนะครับ ท่านครับ ผมเห็นใจท่านตำรวจทุกท่าน ถ้าท่านอึดอัดหัวใจ ผมมีวิธีแนะนำครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ท่านเขียนใบลาออกนะครับ แล้วให้ท่านเก็บใบลาออกของท่านเอาไว้ให้ดี คิดว่าใบลาออกของท่านเป็นใบประทวนกันแล้วกันครับ หลังจากพี่น้องมวลมหาประชาชนและชาวนาทุกภาคการเกษตรขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไปแล้ว ภายในสองเดือนข้างหน้าเอาใบประทวนของท่าน คือใบลาออก กลับมาสมัครกับรัฐบาลชุดใหม่ผมยืนยันว่าผมจะให้ตำแหน่งท่านเลื่อนขึ้นไปสองขั้นครับผม นี่เป็นทางออกที่ดี อย่ารับใช้ บ้านเมืองนี้ประเทศนี้เป็นของพวกเรา อย่าทำลายคนกันเองนะครับ ชีวิตที่เสียไป มันเจ็บช้ำน้ำใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ท่านรู้ไหมครับ ความเจ็บปวดครั้งนี้ มันเสียใจยิ่งกว่า บรรพบุรุษของพวกเรารักษาเอกราชชาติไทยเอาไว้ ให้เรา บรรพบุรุษของพวกเรา ล้มหายตายจาก ผืนแผ่นดินทับร่างของท่านอยู่เพื่อรักษา ประเทศชาติเอาไว้ให้พวกเรา แต่ทำไมครับคนไทยต้องมาเข่นฆ่ากันเองครับเพราะอะไร ทุกท่านครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกภาคเกษตร ออกมาเถอะครับ ท่านเสียเวลาไม่มากหรอกครับ ไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ด พวกเราจะอยู่ดีมีสุข ขอเชิญทุกท่านครับ ออกมาขับไล่รัฐบาลชุดนี้ สวัสดีครับผม มองพูดไหม ไม่พูดนะ
ก็เดี๋ยว ป้าขอพูดอีกจิกนิดเนาะ ว่าชาวนาโคราชเนี่ยอย่าไปกลัวหลายนักการเมืองน่ะมันไม่ใช่พ่อใช่แม่เองดอก เด้อ พวกมันรวยกันหมดแล้วรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันทำสารพัด น้ำไม่เคยท่วมก็ท่วมหมดนาชาวนาน่ะเต็มเงียบจ้อยเลย เพราะฉะนั้นเขาทำเยอะแยะจนปวดนะให้รู้สึกกันบ้างอย่ากลัวเขาหลาย เงินแค่ไม่กี่บาทเขาให้ เงินที่เขาให้อะเอาให้ลูกไปโรงเรียนไม่พอยี่สิบวันทำไมมันเป็นบุญคุณกันมากมายแล้ววาย เนาะ ให้รู้จักคิดให้พิจารณา แล้วไอ้ที่แน่ๆน่ะสถาบันพระมหากษัตริย์น่ะคลอนแคลนเพราะไอ้พวกจังไรพวกนี้มันดูถูกดูแคลน พระมหากษัตริย์เราเนี่ยเก้าพระองค์เนี่ยนะ <laughs> หัวงอกหมด <laughs> คิดมาก คิดมากอยากหาทางชนะมันไงเหรอเลยหัวงอก จริงๆป้าอายุไม่มากยังเป็นสาวอยู่เลยแต่ว่ามันเฒ่าตามธรรมชาติมันไปแล้ว ที่นี่ก็อยากให้พี่น้องน่ะ คิดให้ดีๆบ้านเราน่ะเคยเดินเข้าประตูบ้านปุ๊บสมัยก่อนเนาะจะมีรูปพระมหากษัตริย์ติด ไม่งั้นก็เป็นปฏิทินที่เป็นรูปพระมหากษัตริย์น่ะเต็มไปหมดพวกเราเนาะ แต่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ปล่อยให้คนระยำมาทำเรื่องเล่าให้บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้สงสารในหลวงเถิด ออกมาเพื่อในหลวงลูกเอ้ยหลานเอ้ย เนาะปู่ย่าตายายดาเดี๋ยวก็ลบธงชาติพร้อมกันเด้อนั่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งสักครู่นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆตัวแทนชาวนาจากเหนืออีสานภาคกลางทุกจังหวัดเลยนะคะ เสียงปรบมือดังเลยแล้วก็ โอ้โหสุดยอด